แถลงการณ์สำนักพระราชวัง เรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ทรงพระประชวรฉบับที่สี่ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการณ์เรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ทรงพระประชวรหมดพระสติ ด้วยพระอาการทางพระทัย และทรงเข้ารับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความทราบทั่วกันแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงาน เพิ่มเติมว่าคณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถและเครื่องมือ เพื่อช่วยการทำงานของพระปัปผาสะ ปอด และพระวกะ ไต มาโดยตลอด คณะแพทย์ตรวจพบการติดเชื้อเป็นครั้งคราว ซึ่งได้ถวายพระโอสถปฏิชีวนะ เพื่อรักษาพระอาการติดเชื้อดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา คณะแพทย์ตรวจพบว่าทรงมีการติดเชื้อที่รุนแรงและเข้ากระแสพระโลหิต ทำให้ ทำให้ต้องถวายพระโอสถ ปฏิชีวนะหลายขนานร่วมกัน รวมทั้งถวายพระโอสถกระตุ้นพระโล กระตุ้นความดันพระโลหิตเพื่อรักษาความดันพระโลหิต ให้คงที่ คณะแพทย์ยังคงถวายการรักษาอย่างเต็มที่ และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไป จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านคะ ขอทุกท่านจงอธิษฐาน และสวดมนต์ ให้กับทูลกระหม่อมพาด้วย ขอให้พระองค์จงหายจากอาการประชวรในเร็ววันนี้ด้วยเถิด ขอให้ทุกท่านสวดมนต์ให้พระองค์ ขอให้พระองค์พาจงกลับมาแข็งแรง มีพระวรกาย ที่สมบูรณ์แข็งแรง ต่อไป หายเร็ววันนี้ด้วยเถิด สาธุ เจ้าฟ้าที่เป็นแก้วตาและดวงใจของประชาชน ที่เป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกคน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเถิด สาธุ